อ่าคุณผู้ชมครับสองคนนั้นเขายังต่อยกันอยู่นะยังไม่มีใครชนะนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังไม่มีใครได้เราไปนะเราก็นั่งรอเป็นแบบ บุคคลผู้ทรงค่านะ มีผู้ชายมาแย่งเรา <laughs> อ่าคุณผู้ชมครับช่วงนี้เดี๋ยวไปดูประเด็นร้อนออนเฟซจริงๆไม่ได้ไม่ได้แบบเป็นเป็นประเด็นร้อนนะเพราะว่ามันเป็นประเด็นน่ารักนะก็เป็นคลิปวิดีโอนะครับเกี่ยวกับ น้องหมาที่เขาบอกว่าพูดได้อะนะซึ่งก็เป็นที่ฮือฮาเหมือนกันนะหลายคนแชร์กันในโลกโซเชียลนะครับผม ก็มีคลิปมาให้ดูด้วยเนาะเป็นคลิปน้องหมาพูดได้ใช่ไหม คลิปโอเคหรือเปล่าคลิปโอเคหรือเปล่าอยู่เมืองไทยนะอยู่เมืองไทยคุณผู้ชม ไม่ได้เป็นคลิปจากภาษาไม่ได้เป็นคลิปเมืองนอกเพราะฉะนั้นเนี่ย แสดงว่าหมาต้องพูดภาษาไทยใช่ไหม เออ คุณผู้ชมเขาบอกว่าฮือฮาหมาพูดได้ที่จังหวัดชัยภูมิ นี่ไง เออ ขอคลิปหน่อย
นี่เอาเอาปากก้อนแม่เบิ้งว่าท่านถือปากแค่น้อยเลยเดี๋ยวก็ติดใจ กินเบิ้ง กินเบิ้งดูเดี๋ยว แบบจ้ะ
เอากินที่ไหนกินเบิ้ง
เออ กินแล้วกินแล้ว กินอ่ะอ่ะเบิ้ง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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาหางสอนมาเทศเลย
เดี๋ยวเบิ้งอยู่ซื่อๆก่อน
โอ้ยตัวพอ
แซ่บบ่
แซ่บบ่
เรียบร้อย
เบาแล้วบอมเบาแล้ว มา
นี่เอาเอาปากก้อนแม่เบิ้งว่าท่านถือปากแค่น้อยเลยเดี๋ยวก็ติดใจ
แล้วไหนอะเสียงหมา
กินเบิ้งดูเดี๋ยว แบบจ้ะ
ไหนอะ
เอากินที่ไหนกินเบิ้ง
เออ กินอ่ะอ่ะเบิ้ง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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาหางสอนมาเทศเลย
เดี๋ยวเบิ้งอยู่ซื่อๆก่อน
โอ้ยตัวพอ
แซ่บบ่
แซ่บบ่
เรียบร้อย
เบาแล้วบอมเบาแล้ว
แล้วรู้ได้ไงว่าเป็นเสียงหมา บ้า ฉันไม่เห็นได้ยินเสียงหมาเลยแซบหลายแซบหลายนั่นเหรอตอนจบนั่นเหรอ ก่อนหน้าแซ่บหลายอะไรอ่ะ โว้ เฮ้ยอันนี้ไม่ไม่จริงอ่ะจริงเหรอมีคนได้ยินด้วยเหรอเราไม่เห็นได้ยินเลยคุณผู้ชมได้ยินไหม แต่ว่ามันมีคนได้ยินในในในโซเชียลใช่ไหม เออในโซเชียลอ่ะมีคนฟังออกด้วยนะคุณผู้ชมเออเราไม่แปลกเราเราเราฟังเสียงหมาไม่ออกคุณผู้ชม <laughs> จริงๆใครจะไปฟังออกได้ยินแต่เสียงคนคนไม่เยอะตั้งแยะ เราเป็นหมาเราก็ไม่พูดเราอายจะบ้าหรือเปล่า ไปไปอ่านคอมเมนต์ไหมเออเดี๋ยวไปดูคอมเมนต์หน่อยคอมเมนต์เขาว่าไงบ้าง นี่ ชาวบ้านตะลึงหมาพูดได้ แบบคำต่อคำด้วยนะ ขี้โมมาก ฉันไม่เห็นได้ยินเลย จริงมีคนกดไลค์ต้อง ต้องเป็นร้อยเป็นพันคน จะบ้าเหรอ สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยคน โว้อ่ะไปอ่านไปอ่านคอมเมนต์สิมีคนได้ยินเสียงหมาด้วย มีคนเข้าใจที่หมาพูด ไม่ อัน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 นี้น่าจะไม่ใช่หมาพูดแน่นอนคำนี้ไม่น่าจะใช่ หมาพูดได้ที่ไหน ยกตัวอย่างให้ฟังนะ ถ้าหมาครางเสียงคล้ายคำว่ารัก เจ้าของก็จะถามหมาทั้งวันว่ารักไหมรักไหม อ๋อเลยแล้วหมาก็จะตอบว่ารักไงเพราะหมาครางได้ออกเสียงคล้ายคำว่ารัก ถ้าหมาทำเสียงคล้ายคำว่า เอาครับอ้าว เออช่างมันเถอะ <laughs> คอมเมนต์นี้ช่างมันเถอะ มโนว่าหมาพูดได้อ๋อพูดคำว่าแซบได้เพราะหมาครางออกมาเป็นเสียงคล้ายคำว่าแซบ ก็เลยถามหมาทั้งวันว่าแซบหรือเปล่าแซบไหมใช่ไหม เออเออจริงเห็นไหมไอ้คนนี้มันมีตรรกะนะมันมีเหตุผล นะได้ไปหนึ่งร้อยสามสิบสี่ไลค์ซึ่งดูโอเค นะครับอ่ะไปดูคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าสมาคมคนรักสัตว์ทำไมไม่เข้าไปตรวจสอบ เดี๋ยวหมาตายกันพอดีเอาอะไรให้มันกิน มันไม่รู้สึกชอบอ๋อมันรู้สึกไม่ชอบก็ออกเสียงตามภาษาหมาไม่ใช่ภาษาคนคนพวกนี้ชอบทำให้มีความเชื่อแบบโง่ๆเออสิบสามไลค์นี่มันใกล้วันหวยออกปะ นี่วันที่เท่าไหร่แล้วอะ โอ้นี่ก็ไม่ใช่วันใกล้โอ้ยนี่ถ้า คลิปออกมาใกล้หวยออกนะมึงหมานี่ เอาแป้งไปโรยหมดแล้วเนี่ยจริงๆเอาไปดูคอมเมนต์ต่อไปดีกว่าเห็นไหมคนเขาก็ไม่ได้ยินเหมือนเรานะ เอาอะไรให้มันกินดูจากอาการ มันแสบคอ <laughs> หายใจก็แปลกๆดูทรงก็รู้ว่าป่วย พาไปหาหมอนะทรมานจังมุงสหายใจไม่ออกเห็นแล้วเครียดแทนหมาเอออันนี้อาจจะเป็นสัตวแพทย์เขารู้ด้วยว่าหมอป่วย อ่ะคำต่อไปครับ ผมว่าหมามันจะตายเพราะพวกนี้แหละลุม กินอ๋อกินกินแซบแซบ เบิงเบิง ตามขี้คุณอยู่ โอ้ยอันนี้เราต้องอ่านเป็นภาษาอีสานนะถึงจะเก๋ แต่อย่าให้เราพูดเลยเดี๋ยวเพี้ยน หมาจะพูดได้หรือเปล่าไม่รู้แต่รู้แต่ว่าสงสารมันดูท่าทางไม่ค่อยดีแล้วด้วยให้มันพักบ้างเออเห็นไหมเขาก็ไม่ได้ยินเหมือนฉันนี่แหละมีแต่คนสงสารหมา ใครได้ยินน่ะ ฉันก็ว่ามันไม่โอเคนะจริงๆนี่ถ้าผมเป็นหมา ผมจะบอกว่าผมพูดไม่ได้ <laughs> ผมเจ็บคอ เออเห็นไหม ไหนอะหมาพูดเหรอกินกินแสบบอแสบบอกูงง เห็นไหมแสบบอนี่ก็เป็นเสียงเจ้าของพูดใช่ไหมไม่ได้เสียงหมาซะหน่อย ได้ต้องร้อยหกสิบสามไลค์เห็นไหม เขาไม่ได้ยินเหมือนฉันนั่นแหละ อีกคนที่ได้ยินอะมโน เห็นมีแต่คนป้อนยา เออจริงๆ อะไรเนี่ย คนแถวบ้านกูก็เห่าได้ <laughs> ไม่เห็นแปลกเออเห็นไหม คอมเมนต์นี่เก๋ หมาพูดเหมือนคนได้ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยคนแถวบ้านยังเห่าเหมือนหมาได้เลยเออถูกถูก เธอเธอเป็นคนที่มีเหตุมีผลฉันเชียร์เธอจริงๆได้ตั้งสี่ร้อยแปดสิบหกไลค์เห็นไหม คนก็เห่าไม่ฮือฮาหรอกเออเห็นไหม คนบอกกัน นาน เป็นมุกเดียวกันหมดเลยผ่านผ่านผ่าน หมดแล้วเออ อะไรอ่ะสงสารหมานะจริงๆหมาไม่เห็นจะพูดได้เลย ที่บ้านปอนเลี้ยงหมาหลายตัวมาก หลายตัวก็ตายไปแล้วเพราะมันแก่ตายนะมันไม่เคยพูดได้เลย มันพูดไม่ได้หรอกคุณผู้ชมอย่าไปเวอร์ เพราะว่า อวัยวะในการใช้เปล่งเสียงของหมา มันพูดไม่ได้เขานักวิทยาศาสตร์เขาทำวิจัยออกมาแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าไปมโนว่าเออมันพูดได้มัน ไม่ได้มีกล่องเสียงเหมือนคนมันไม่ได้มีทางเดิน หายใจเหมือนคนมันไปพูดได้ยังไงฟันมันก็ออกเสียงไม่ได้ฟันมันมีแต่เขี้ยว จินตนาการคุณผู้ชมอย่าไปหลงเชื่อนะอะไรพวกนี้นะครับแต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครได้ยินก็ถือว่า หมามันเก่งก็แล้วกันเออนะประมาณนี้แหละ พอดีกว่า เราเรา ไปเบรกดีกว่าเพราะว่าช่วงหน้านะครับเดี๋ยวพี่นกเอาเรื่องตักบาตรมาคุยกันเนาะเพราะฉะนั้นย้ำอีกทีนะครับใครที่อยากจะถามเรื่องอะไรเออเรื่องตักบาตรก็ถามได้นะส่ง เอส เอ็ม เอส มานะครับ พิมพ์ ที วี แปดเป็นวรรคตามด้วยข้อความนะ ก็วันเดือนปีเกิดวันเกิดนะครับแล้วก็ คำถามนะหรือคำถามเพศด้วยก็ได้นะครับผมเอาที่คิดว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อ คำถามของคุณนะให้ข้อมูลมานะครับส่งมาที่ สี่หกสี่สองสองสี่สี่ นะแล้วก็เบรกสุดท้ายโฟนอินนะครับ ศูนย์ เจ็ด หก สอง หนึ่ง สอง เก้า สอง หนึ่ง นะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปเบรกกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยว น่าจะมีผู้ชนะระหว่างคุณแอนดี้และคุณปันปันแล้ว เราจะได้รู้แล้วว่าใครจะเป็นผู้ชายของเรา นะ โอเค ไปเบรกกันแป๊บนึงครับ